สวัสดีครับ ถิ่นอีสานบ้านหนองครกสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ มาพ้อกับถิ่นอีสานอีกคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องทั้งช่อง YouTube มื้อนี้ถิ่นอีสานสิพามากินข้าวกับส้มผักครับพี่น้องนี่ ส้มผัก ขบกับมักพริกหน่วยเด้อมื้อนี้เอาพริกหน่วยครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ผักกับมื้อนี้ผักบ่มีหลายครับพ่อแม่พี่น้องมีมะเขือ มะเขือ แล้วก็หน่อไม้มักแตงเฮานี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง กินกับ ส้มปลามื้อนี้มีส้มปลาพ่อแม่พี่น้องนี่ เขา เขาก็บ่หลายดอกพี่น้อง นี่ ประมาณครึ่งกล่อง มักพริกคำว่าพ่อก็มีอีกเด้อพี่น้องพี่น้องเนี่ย นี่อีกตะกร้า ว่างไว้นี่แล้วเนาะ มาพ่อแม่พี่น้องมา เบิ่งคำแรกเบิ่งเป็นจั่งใดมักพริกหน่วยก็อยู่นี่นี่แล้ว ส้มผัก อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ สมัยตะกี้แต่ผมเป็นเด็กน้อยนะโอ้ กินแต่กับส้มผักก็อิ่มไม่ได้ผมอ่ะ อืม แบบอยู่ อืม อืม พอดีพี่น้อง ผสม เป็นพอดี อืม เนี่ยกับปลาสมบัติ อืม นี่พี่น้อง อืม อืม แม่ คือสาวหยงสาวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะบ้านนี้เนาะใส่ของพริกหน่วยจักหน่วยมันก็น่าเนี่ย ม่วนเขาพี่น้องม่วนคำใหญ่ๆเลย นี่ อืม อืม สดน้ำบ้ง โอ้น้ำไปซื้อนัวนัว นัวมันยังเนาะ ตอนขันล้างมือดีบ่น้องคือสีนัวๆแท้ มักพริกหน่วยกับคำละหน่วยเลยพี่น้อง กินคำหนึ่งกับหน่วยหนึ่ง สามสี่หน่วยบ่ไหวเด้อคำหนึ่งเผ็ดเด้อผมว่า อืม สดน้ำอีก น้ำส้มผักพี่น้อง นัวดี มันบ่ได้เป็นแห้งเลยผสม อืม ห่วย ตอนนี้ก็ยังตัดดีอยู่นะ ปลาสม อืมพริกหน่วยก็อยู่เนี่ยพี่น้อง คุยคำใหญ่ๆเลยนะ อืม แก้เผ็ดได้พี่น้อง อืม โอ้ผมแซ่บน้ำมันครับ มันนัวดี อืม พริก มีต้องพริกด้วยพี่น้องเอ้ยนี่ถาด อืม เผ็ดเหรอพี่น้องเอ้ย อืม คำยังไงเลยพี่น้องเอ้ย มันเต็มปากเต็มคำมันแสบดีผมว่า อืม <coughs> โทษเลยพี่น้องโอ้ย อืม แซ่บๆพี่น้องพี่น้อง พริก ว่า มันยังมีขวนอยู่บ่เด้อ อืม เผ็ดจนหน้าแดงพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย โอ้แซ่บอยู่ดิแซ่บอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องส้มผักกินกับข้าวเหนียวบ้านเฮามันก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเผ็ดแฮงพี่น้องเอ้ยเว้ายาก ก่อนอื่นนี่ถิ่นอีสานก็ขอขอบขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้กับถิ่นอีสาน ถิ่นอีสานก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยสวัสดีครับ